ตอนนี้น้ำ แต่ก่อนเป็นทุ่งนา น้ำท่วม นี่แต่ก่อนเป็นทุ่งนานะ น้ำท่วมตอนนี้นกลงแล้วนกเป็ด นกเป็ดลงเต็มเลย เป็นหนองน้ำ พ่วงเออว่างกว้างใหญ่เลย เออ เป็นที่อยู่ของนกของปลาไป ข้าวอยู่ไม่ได้แล้วน้ำท่วม นี่ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูอีกว่าอีกวันสองวันนี่ สิขนาดใด ครับเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวฝนจะตกเขาบอกฝนจะตกอีกวันจันทร์วันวันศุกร์มั้ง ว่า น้ำจะขึ้นไปได้ขนาดไหนนั่นนกเป็ดนะ เห็นไหมนกเป็ด มีนกมีอะไร นกเป็ดจัดจัด มีนกเป็ดมาลงหลายตัวแล้วนี่นกเป็ดทั้งนั้นเลยนะครับมันเป็นเป็นนกนะครับเนี่ย นกเป็ดน้ำนี่นี่นี่ นกเป็ดทั้งนั้นเลยโน่นตัวหนึ่ง อ่า เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยต่อไปถ้าไม่ทำนา เดี๋ยวดูวันหลังมันจะลงได้ขนาดไหนคอยดูนะครับ อืมเห็นไหม เยอะแยะเลย โอเค